สัญญาณมาแล้วนะ เดี๋ยวต้องขออภัยเพราะว่า นี่ก็ ติดขัดเล็กน้อยนะ เพราะอยู่ข้างบนเนี้ยสัญญาณมันบางทีมีบ้างไม่มีบ้างนะ <coughs> เอาแล้วเมื่อกี้เราก็พูดถึงเรื่องของ กรรมหรือหรืออาชีพนะเมื่อกี้ก็อธิบายไปเรื่องของ ว่าทำไม อาชีพเป็นนักร้อง จึงเสี่ยงในการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ เพราะว่าอาชีพนักร้องเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ เอาสมมุติว่ามีนักร้องดังคนหนึ่งไปเปิดคอนเสิร์ต แล้วทีนี้เนี่ย อา อาจจะมี เด็กวัยรุ่นที่ชอบคลั่งไคล้ในในนักร้องคนนี้มาก แล้วก็ต้องการที่จะ หาเงินเพื่อมาดูคอนเสิร์ตทีนี้ก็ไปขอพ่อแม่ แต่เขาไม่ให้ แล้วเด็กคนนี้ก็ไปทำกรรมอาจจะไปทุบตีแย่งชิง เงินของพ่อแม่เพื่อมาดูนะเพื่อมาดูคอนเสิร์ตเนี้ย อันนี้ก็ถือว่า นักร้องคนนี้ เป็นต้นเหตุเชื่อมโยงให้บุคคลคนนั้นเป็นกรรมไปกระทำกรรมแต่ว่าไม่ได้รับกรรมตามที่บุคคลนั้นไปทำ แต่ก็เรียกว่าตัวเชื่อมโยงเนี้ยก็เป็นกรรมเล็กๆก็เลยกรรมเนี้ยก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เขาเรียกว่าไปเกิดเป็นลิงเรไร ก็จะมาร้องตอนตอนค่ำๆร้องเสียงดังนู่นนี่ นั่นคือใช้เสียงตอนค่ำตลอดแต่ว่ากรรมเนี้ยก็จะน้อย เพราะนั้นอายุของสัตว์นั้นก็จะน้อย เมื่อชดใช้กรรมนั้นสัก เดือนสองเดือนสามเดือนก็ก็สลายไป ที่เขาทำดีเอาไว้นักร้องคนนั้นทำดีเอาไว้ก็จะไปเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นมนุษย์บ้าง หรือเป็นอย่างอื่นที่เขากระทำเอาไว้เพราะนั้นอาชีพตรงนี้เสี่ยงแต่ว่าเสี่ยงแล้วเนี่ย เรา ก็มีวิธีไหมว่าเออจะต้องทำเนี่ยจริงๆมันเราก็ต้องไปวิเคราะห์ว่า หนึ่งความดีอย่างอื่นเราก็ต้องทำอยู่แล้ว ที่สำคัญนั้น เราต้อง ไม่พยายามไม่ ทำในสิ่งนี้ เป็นตัวต้นเหตุให้มันเกิดปัญหาบางคนนะ เปิดคอนเสิร์ตแล้ว มีการทะเลาะวิวาททุบตีกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นเหตุแห่งการกระทำกรรมนั้นนะ แต่ก็ ไม่อยากให้ นักร้อง ได้วิตกกังวลว่าเฮ้ยกลัวตัวเองจะเป็นกรรมอย่างนี้ไม่ได้ว่าเป็นทุกคน แต่ก็ต้อง อะไรก็แล้วแต่ กรรมเนี่ยมันจะเป็นเหตุเป็นผลของมัน เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่ ที่เราจะไม่ ทำให้เรา หรือทำให้ผู้อื่นนั้นเกิดความเสียหายหรือไปกระทำกรรมจากความชอบใจของเราอันนี้ไม่ใช่แต่นักร้องนะพวกอะไรก็เรียกว่าดารานักร้องอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ อะไรอ่ะ ความรื่นเริงรื่นเริงที่จะทำให้คนหลงพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงอันนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้รับรู้เอาไว้ส่วนอาชีพอย่างอื่นนั้นเนี่ย ที่เป็นเรื่องการฆ่าสัตว์ก็ดีการ ขายสิ่งเสพติดอะไรพวกนี้อันนั้นน่ะทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะก็ถือว่าคำถามนี้ ก็ พอสมควรในการ วิเคราะห์นะ มีคำถามอื่นอีกไหม
มีค่ะ จากคุณสุชาวดีค่ะ ถามว่า คนที่ผูกคอตายมีผลกรรมอย่างไร และหากคนที่มีกรรมต้องผูกคอตาย มีอะไรบ้างที่ผ่อนกรรมได้บ้างในชาติปัจจุบัน
เจริญธรรม จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้คำถามเนี่ยดีเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ก็ติดตามข่าวอยู่เห็นอยู่ว่ามีคนฆ่าตัวตายกันเยอะแยะมากมาย ขอให้ทุกคนจำเอาไว้นะว่าการฆ่าตัวตายนั้นเนี่ยเป็นกรรมเขาเรียกว่าเป็นกรรมใหญ่ ที่ไม่ควรจะทำ ไปฆ่าผู้อื่นสักสิบคน กรรมนั้นยังไม่เท่ากับฆ่าตัวเองหนึ่งครั้ง เอาคุณลองคิดดูนะว่ากรรมที่เราไปฆ่าตัวเองนั้นเนี่ย เมื่อเมื่อฆ่าตัวเองตายติดก็จะไปเกิดเป็นเป็นเปรต คือไปเกิดเป็นเปรตสมมติว่าผูกคอตายณที่จุดจุดหนึ่งสมมติว่าผูกคอตายตอนหนึ่งทุ่ม พอเขาตายไปเนี่ยก็จะไปเกิดเป็นเปรตนั้น แล้วเขาจะพอตอนหนึ่งหนึ่งทุ่มเนี่ยเขาก็จะมาผูกคอตาย ผูกคอตายตอนหนึ่งทุ่มแล้วทุกขเวทนาทรมาน พอว่าครบตามที่เขาทรมานเขาก็จะไปเป็นเปรตรออยู่ตรงนั้น ทำอยู่อย่างเนี้ยอยู่ห้าร้อยปี ในในเป็นเปรตห้าร้อยปี แล้วเมื่อเมื่อครบห้าร้อยปี ก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ก็จะต้องฆ่าตัวตาย เมื่อฆ่าตัวตายเสร็จก็จะไปเป็นเปรตนั้นอีกห้าร้อยปี เป็นอยู่อย่างนี้ไอ้ครบห้าสิบครั้ง เพราะนั้น คนเมื่อใดที่ฆ่าตัวตายครั้งแรก ก็จะไปเกิดไปเกิดเป็นเปรตอยู่ห้าสิบครั้ง แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ห้าสิบครั้งเพื่อจะฆ่าตัวตายไปเป็นเปรตฆ่าตัวตายไปเป็นเปรตจนครบรอบห้าสิบครั้งเพราะนั้น บางคนเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาฆ่าตัวตาย อันแรกไหมหรือปัจก็เรียกว่า ชั้นต้นไหม หรือบางคนฆ่าตัวตายเพราะเป็นกรรมที่ตัวเองวนเวียนมาเพราะว่าเคสแบบนี้อาจารย์ก็เคยเจอ นะก็เคยเจออยู่ว่าที่กรุงเทพนะตอนนั้นมี มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเขามาถามว่าไม่รู้ทำไมเขาเขาคิดแต่อยากจะฆ่าตัวตาย อาจารย์ก็ก็ไปเล็งเห็นแล้วว่าอ๋อมันเป็นกรรมที่เขาได้กระทำมาแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาฆ่าตัวตายมาแล้วเนี่ยสี่สิบห้าครั้ง ซึ่งถ้าเขาฆ่าอีกเนี่ยก็จะเป็นครั้งที่สี่สิบหกแล้ว เอาและเมื่อเราเรารู้เหตุปัจจัยตรงนั้นเรียบร้อยมันก็มีวิธีแก้ มีวิธีแก้แต่ต้องแก้ ตอนนั้นเราต้องหาต้นเหตุในจุดเดิมไม่ได้ แต่ณตอนนั้นถือว่าคนนั้นอาจารย์ก็ก็หาวิธีแก้เขาได้ เพราะนั้นเมื่อใครคิดแบบนี้นะ ให้เลิกคิดที่จะทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวเองเพราะมันไม่คุ้มกันเลยกับกับ ผลที่จะได้รับตรงนั้นนะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราคิดแล้ว แต่ว่าเมื่อคิดแล้วเรายังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราคิดแบบนี้แบบนี้เนี่ย นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นผลกรรมที่เราได้กระทำมาอันนั้นก็ค่อยมาปรึกษาอาจารย์จะได้ ไปหาวิธีต้นเหตุว่า ว่ามันเป็นอะไรและจะแก้ไขอย่างไรนะเพราะฉะนั้นขอฝากเรื่องนี้เอาไว้ ห้าม ฆ่าตัวเอง มันมีฆ่าตัวตายเนี่ยมันมีอยู่สองสองอย่างนะ ฆ่าแล้วบรรลุ กับฆ่าแล้วรับผลกรรม ส่วนฆ่าแล้วรับผลกรรมนี้ก็จะมีอยู่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในของคนที่ฆ่าตัวตาย ฆ่าแล้วบรรลุก็จะมีอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้น ตัวเราเนี่ยคำว่าฆ่าแล้วบรรลุคือฆ่าไม่ใช่ฆ่าตัวตายเพราะปัญหาตัวเอง แต่ฆ่าตัวตายเพราะเพื่อให้เกิดปัญหากับส่วนรวม ให้เกิดปัญก็เรียกไม่ใช่เกิดปัญหาให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวมนะก็เรียกว่าฆ่าตัวตายแล้วเกิดประโยชน์กับส่วนรวม นะเราต้องต้องต้องวิเคราะห์ตรงนี้ถ้าฆ่าตัวตายเพราะมีความ ก็เรียกว่าเศร้าใจตัวเอง ไม่พึงพอใจในสิ่งคือฆ่าเพราะตัวเองหนีปัญหาทุกอย่างอะไรทุกอย่างอันนี้ก็เรียกว่าฆ่าแล้วเป็นกรรม แต่ถ้าฆ่าแล้วเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมให้เกิดประโยชน์ อย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ก็เรียกว่าฆ่าแล้วมีประโยชน์ อันนี้มีก็เรียกว่าได้บุญ นะเพราะฉะนั้น สองเปอร์เซ็นต์ เองเพราะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยกับใครก็ ให้มาปรึกษาได้ในเรื่องนี้ขอฝากเอาไว้นะ มีคำถามไหม
ค่ะ มีค่ะ เราจะสังเกตได้อย่างไร เราหรือผู้อื่นเจ็บป่วยด้วยโรคหรือกรรม
คือเราต้องเรื่องเรื่องโรคนะ พูดถึงความเจ็บป่วย ให้จำเอาไว้ว่า เราเนี่ยทุกคนที่จะเกิดโรคขึ้นมาเนี่ยจะเกิดได้อยู่สาม สามทางเท่านั้น นะและจะรักษาได้สองทางรักษาไม่ได้หนึ่งทาง ไม่ว่าโรคเล็กโรคใหญ่นะตั้งแต่โรคหวัดยันโรคเอดส์โรคมะเร็งโรคอะไรก็แล้วแต่แม้แต่ไวรัสนะ ทุกๆอย่างนี้จะเกิดได้อยู่สามทาง ทางแรกคือเกิดจากธาตุเราไม่ดี คำว่าธาตุไม่ดีก็เราไปกินนั่นกินนี่ทำให้หรือนอนข้ามธาตุกินข้ามธาตุอะไรพวกนี้ก็จะทำให้ร่างกายในธาตุเราไม่ดีก็จะทำให้เป็นโรคได้เป็นโรคหวัดโรคนู้นโรคนี้ได้ทุกโรคเหมือนกัน อันนี้ รักษาได้ เราก็ไปหาหมอ ไปหาหมอกินยาบำรุงธาตุปรับธาตุของเราไว้ให้สมบูรณ์อ่ะอย่างเช่น อย่างเช่นคนธาตุไม่ดีก็กินยาวันเสาร์ที่อาจารย์เคยบอกอันนี้รับรองได้ว่ายังไงไม่ว่าโรคหนักขนาดไหนก็หายได้ นั่นคือสามารถจะไปปรับธาตุได้ โรคทางที่สองคือโรคที่เกิดจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำผีทำของทำเทวดาแกล้งอะไรพวกนี้ อันนี้ก็